ปกติก็ร้อยสิบเจ็ดสิบแปดครับ
สิบแปดได้สิบเจ็ดได้เหรอ
ครับสิบเจ็ดครับน้ำหนักปกติสิบเจ็ดสิบแปดแล้ว
แล้วสูงสุดเท่าไหร่
แต่ว่าไม่ไม่ได้ต่อยน้ำหนักนี้สักทีครับ
ไม่มีคู่เลยใช่ไหมต้องต้องปล่อยขึ้นมาใช่ไหม
ครับ ครับ
อ๋อแล้วสูงสุดเราทำได้เท่าไหร่
ก็
วันนี้เลยไหมยี่สิบเลยปะ
ก็สูงสุดร้อยยี่สิบพอครับ ไม่ต้องขึ้นมากครับ
อ๋อต่ำสุดสิบเจ็ด
ครับ
ฟอร์มเราเป็นไงบ้างหลังๆสิบแปดฟอร์มฟอร์มเป็นไงบ้างหลังๆ
ครับ
ก่อนหน้านี้ฟอร์มของเราเป็นไงบ้าง
ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เสมอเอ่อเสาเอก ก่อนหน้านั้นน่ะ แพ้แตกปะ
แพ้แพ้เทนชินแล้วครับแล้ว
อ๋อแพ้นินชิน
แล้วก็มาแพ้แตกเขาเอกครับ
อ๋อไฟต์นี้กลับมาแจ้งเกิดแล้ว
ครับ
เป็นไงได้ได้อัดฉีดมีอัดชงอัดฉีดไหม
ก็ ไม่มีครับผม
ไม่รู้เดี๋ยวว่ากันอีกที
ครับ
กลับมาแจ้งเกิดแล้ว หลังจากนี้ตั้งเป้าขนาดไหน
ก็ซ้อมก็ซ้อมไปเรื่อยๆครับ ก็
เต็มที่ทุกไฟต์
รอครับ รอรายการนะครับ
อ๋อขอให้มีรายการอย่างเดียวพอ มีเล็งๆไว้ไหมอยากเจอใครใน
ครับผม
weight นี้มีเล็งไหมปะ
ก็ได้หมดครับแล้วแต่โปรโมเตอร์ครับแล้ว
ได้หมด weight สิบแปดสิบเจ็ดสิบแปด
ครับ สิบเจ็ดสิบแปดถึงยี่สิบสูงสุดยี่สิบครับร้อยยี่สิบ
สิบ อ๋อสิบเจ็ดถึงยี่สิบได้หมดเลย อ๋อเอาเอาขอบคุณแฟนคลับหน่อยครับ
ก็วันนี้ก็ขอบคุณแฟนคลับที่เป็นกำลังใจให้ผมครับ วันนี้ก็ผมทำสำเร็จแล้วก็ขอบคุณมาก ๆ ครับผม
ปีนี้อายุเท่าไหร่ฮะ
ยี่สิบเจ็ดครับ
ยี่สิบเจ็ดจากเชียงใหม่แต่ไปซ้อมมาสารคาม
ครับ ครับ
โอเค ขอบคุณมากครับ
ไม่ซ้อมสารคามได้ไงครับ ทีมงานสารคามอยู่ตรงนี้ครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ